ัดีเมื่อทุกคนวันนี้ก็โทรกับช่างของดินดาสาวน้อยอน้องฝ่าเนาะวันนี้น้องยิ้มเมื่อคทุเรียนแล้วก็เมื่อเหือนข่าพออยจุดจัน,น,น,นี่ทุกคนเดี๋ยวพอขับเนาะนี่ทุกคนวันนี้เป็นมือนี่คนนักเทียนไปกับเมื่อมาเลยเนาะคนเล,เลี้ยวไ,ไปเมืเ่อเนก่อนแม่นปไ,มไปเม,มืเ่อมวิสาวก็ะซอนกันมาอู้สวยก็ะซอนกันไป หอนห่อน,อนล้จั๊่ใหญ่โองนะ้ำมันบ <No. S 2> วชนี่จำเป็นอยังยงมไม่ห้มือว่าจำเป็นก็เหรจักบวชค่าน้ำมันแมนแมนอย่าโอ่งก่อนค่อยิดไปโอ้ย อยู่เอานี่าก่อนเดี๋ยวดฮะบึกกันดูจัดนี้กันที่มัมื่วเ้าไดังครัะดังวะเช้านี่นะดังเนยบึงโอ้ยเบรกบุยูเท่ากันเนาะยังไหลไหลใส่เบรกดฮะเบีวันไหนโอ้ยคาด่เจนไม่ต้อวว่าแล้วอุ้ยทีทุกคนเบรดคาด เออดิตอนนี้รุดลกมาเลยเนาะสมพวเบรกไปอยู่ไป้านบ่ประชาชไปห้ฮนฟาทุกคนเบรกไปอยู่โอ้เช็กเอยน้ำมันเช็กเอโอยเบกไปอยู่ตีนโลตีนล่อง

อถไปแล้วถ้ารถไปเมื่กินเบียด่อยุ่ิงเลยไปหาทางเทงคุณเนาะอู้หูงง้อเสียงเสียงเบกีบกรเล็กกระ็กกระเล็กเนาะตีพ่อนะที่มาหันมันจะยังยังเบียดได้ยุ่แบบยังเบียดไปยุ่เนาะงานฮะนเะลยมาสวยแล้วมันข้าวข้าวเสล้วก็ไป เออตอนเมื่อกี้นี่มันพักเกีนดยตอนพ่อูมาลูกอ่ะนะรถจักมากันได้ยินได้เสียงเคลักเคลักเลกเลบรกกับเบูยูเนอแไ้แหงบยูเลย้านห่านี่ไปอุ้ยเพาะค่อยๆมีรถมาทางหน้าเบรกถึงบสูยูทุกคนทานอู้้าวงปถ่ายกัของก็าสิว่าอู้ซ่อมรถแล้วเนาะมีรถทางนี้ งนทันก็อูาะอู่ซ่มรถลานซ่อมมอเตอร์ไซค์คนเบรกบมู้ได้โอ้ยเบรกขาดวู้ขนาดคุณยิงพุนยังแปลงเบรกขาดยังบวอยงนน เราแหละค่ะย e. ังเหลือก่อนฟ้าทุกคนค่ะคุณเป็นยังแต่งเลยนี่เบรกวันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ขาดวันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยก็เป็นแบบนี้ซะแล้วแต่พัเพี่ความของข้าวอย่างที่เราสังเกตเบรกได้อยู่โหลดแต่ว่าโอ้มาบนเีนี่ตัวนี้ขาดอ่ะ ชัวดเจ้าบ้านเนาะเป็นหอยอ๋อคือว่าหักเหมืนเนาะอ้เอ็นบอลนั่งท่าเนาะเดี๋ยวนั่งท่าเพิ่นเปลี่ยนรถให้ชิมวัอรได้ยินเนาะอู้เล เืินเงนกับเงอดงนทายบัวุนะพ่อทีระเบิกลงลงค่้อยเงอจำปาเมือกี้นี่ขนาดแย่แพงเลยแย่แพงละกระตกเลยกาแทกหึงใครจังเด็บดียวดียหยีบอยู่ทางไ่เนาะถ้าทางไงยันยันกระตกเลยใครจองเด็บออ ที่ออกมาจากัโคองกลารการค่อยลงมาดีน่ะมันค่อยลงมาลูกติดจักไว้ลูกก็มาค่อยลงมาแหละกำลังเหยียดค่อยแล้วก็ใครเย็บคันเล็งเย็บเลขกูเอ้ยเย็บเย็บเลขค่อยเย็บคันเลขทุกคนเพิ่งแปรงนั่นเพิ่งแปลงให้คันนั่นกันเนาะให้แปลงเราลูกสาว เลือกเป็นลูกสายของพ่อก็ได้ทุกคนจะเริ่มแปลกแลเนาะกระทาคุณโดมมาแล้วแต่ตอน8โมง4ปีถึง12โมงคนก็เริ่มแปลกแล้วเนาะ กแล้วก yeah. ็น oh, ั่งค่ะจะกินข้าวเลยอือ รุ่นถัทุกคนว่าว่าแล้วจุหมดเงินเท่าไหร่นะคะซืหมเงินเท่าไหร่นอกี่เสียเท่าไหร่นาะเนอ,อสาะิสิสส

เบรกไม่เลยเป็นสีทอง <laughs>

สามแล้วไดูมัเนาะโอ้เกือบเลยเกือบแล้วฟาปัามนี้บูมีแล้วปั้ขนาดูปไวยุนแถวสำควรเลยเนาะปั้มเนี่ย น้ำมันอันเอามายากว่ะเนาะเขาใอยแบบน้ำมันแพงเนาะน้ำานี่กเียร์เกลนี่งัวันเศร้านาะเศร้าเลยมันยนอมมันเศร้า

ตัดสู้อีกอะจิตตัดสู้ไฟนี่ไฟนี่นาทีอ่าาาาเนืไอนนาทีมันท่านมดท่านมดดลรวก็เปลี่ยนท่านอ่ะ โอ้แถวนี้เนาะนี n เปีนยาเีเดี๋ยวครับครับสไทย Thì không? Để vô lại đi Nghe đấy Nghe không kì nghe Để... hmm. <laughs> và... có vẻ nhà. <laughs> ừ. không không có vang Cậu chụp mình nhạt có นี่เรียบร้อยนี่คือมีนีหันตัอือนนี่วะเงาหันโอ้สองข้อวะสามหันนั่นเอาเมียนไปต่อสิหขอเนี่ยติต่อได้บ่ เชี่ยไปเชียยไปไปได้ไะได้หมดนะฮะไมหรเออดิเออดิไปหมดเลยเียมุนค่า พอแล้วเก็บเล็กเมียนไว้ขายหรอเก็บไว้นี่ไวเป็นหลักฐานเพื่อชกวยตัวหลักฐานให่เมียว่ะตัวยันมียวกิ่ตัว อี๋าว่าอ้าววันอะไรบ่มีหลักฐานมาเถอะเอเงินไมใส่มืดมีปอดเยนี้คักขนาดนี้เอาเรียนหลักฐานมือเสื้อให้เบื้องลวดเถอะเอโอเคแบบนี้ก่อน โอ้ยู่เลยนะเบรกหน่อยเน่ะตักตักคักเลยอืมแล้ยน้ำมันเครื่อง รไปนะเลืเวลารียบร้อยแล้วไป,ไปอา้าผู้ใจเงินไว้เผยสิไป ไปนักทิศมึงน,นึกจะได้อไนนบอกไมนะเก็บไปอีกนึงเกอบลืมตัวมีการไปเก็บไม่ครบได้ลืมเนี <c oughs> ้ยก็อันกระเป๋าพ่อวะลือกระเป๋าเพือนอ้สิบสองโมงสหอาทีก็เกอบครึ่งอะน่ติดไป เคก็บเกมไหมซื้อน้ำมันกันแมซื้อน้ำมันนี่วะไม่ใช่นะไปเบิ่งดูลิตรจะพันละบีนะอ๋อนี่ทุกคนตอนนี้ก็มาฮอตงินแล้วแปบงมันเรียบร้อยเพราะก็มีอันประกาศอะไรได้วาฟเฟิลทุกเม็ดเฉพาะนี่อันก็ชิมาเพื่อนก็จับมาอีกันหนึ่งพอลืมค่ะก็ได้ซื้อของกินนะพร้อมเบ๊ก เบรคนี่สี่สิบคนลานะแล้วนี่นฟังอีกคือภาห้าเนาะภาห้ากับภาห่าสิบห้าเนาะแต่มันเสนอสิบพันกองหกสิบห้าพ็ซีมนเอา่าคขามือาอับเจ้าตัดโซนห้าพันตัวลูกกับไปเกสิบคือซีเมนเนาะโอเคทุกคนอากาศปลูก โอคทุกคนสังคลิปนี้น้องดีก็พ่อแล้วค่ะทิ่ขอตัวลาทุกคนนะคะรูปว่ามืดอแทแมนเจติบันกีโเคทุกคนคลิปนี้ก็อ่านฝากทุกคนดูโฆษณาให้น้องดีกับน้องดาด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีกับน้องดาเติมเติมจนจบแล้วคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีกับน้องดาคลิปต่อไปและที่สําคัญก็คือทุกคนก็ยินดีรับพาคลิปใหม่ๆของน้องดีมีน้องดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีสวัสดีนะคะ นะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกิฟท์หน้านะเลิกงยนตันแรงซื้อของกินแล้วกินสวยเอ้ยตินสวยสวยิบ <c ười> สองโมงทึ่งเลยจังเมันบอกเคยทุกคนบ๊ายบายเบิ่ง <c ười> มบ่งด้วจากมงป <c ười> ้าสิบสองโมงสี่สิบสี่ห้างเงินเข้าจ <c ười>